ไม่รู้ว่าใครเคยได้เห็นการย้ายทัพของพี่น้องชาวมันนิแบบนี้ไหม แต่เนี่ยคือครั้งแรกในชีวิตผมที่เห็นการย้ายทัพของพวกเขา ถึงที่หมายปลายทางก็ต้องสร้างทัพ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
พวกเขาตัดใบลานหรือว่าต้นปาล์มนี่แหละครับ มาถักเรียงร้อยให้เป็นบ้านของพวกเขา
ต้องให้เขาช่วยถือกล้องอ่ะ หมดแรงข้าวเจ้า
เด็กๆชาวมันนิเนี่ยก็สามารถที่จะทำอะไรได้ เหมือนกับเด็กเมืองแหละ